ค่ะเดี๋ยวเอยจะพาไปดูโครงการดีๆ วิถีประชา 12 ข้อ 12 หมัดชุดหยุดโควิด -19 เชิญชวนคุณผู้ชมนะ
ครับ
ร่วมเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วกันช่วยกันนะคะ
ครับ
ป้องกันแล้วก็หยุดโรคโควิด -19 จะมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันค่ะ
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่กระจายในหลายประเทศทั่วโลก และกินเวลายาวนานกว่า 2 ปี ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก เพื่อให้เศรษฐกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้ รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มอบหมายให้นายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ร่วมปฏิบัติตามมาตรการเร่งด่วน Thailand Prevention โดยเชิญชวนทุกคนร่วมเปลี่ยนพฤติกรรมตามวิธีปฏิบัติ และมาตรการในการป้องกันและแก้ปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 วิถีประชา 12 ข้อกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะหน่วยงานในกำกับสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ โดยผลิตและเผยแพร่สปอตโทรทัศน์จำนวน 2 ชุด ได้แก่ ชุดที่ 1 12 วิถีประชา ทำทันทีเพื่อชีวิตกลับมาดีดั่งเดิม เป็นการรณรงค์และเชิญชวนให้ประชาชนร่วมเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้เพื่อให้ประเทศสามารถเดินหน้าต่อไปได้ และชุดที่ 2 12 หมัดชุดหยุดโควิด -19 เพื่อให้กำลังใจคนไทยทุกคนในการต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 และเป็นการตอกย้ำว่าเราสามารถป้องกันโควิด -19 ได้เพียงแค่ร่วมใจกันปฏิบัติตามวิถีประชา 12 ข้อนอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบ VTR และสปอตวิทยุอีกด้วย ทั้งนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทยดีขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถเปิดประเทศได้ ล้วนมาจากความร่วมมือร่วมใจของคนไทยทุกคน รัฐบาลขอขอบคุณคนไทยในการร่วมมือร่วมใจเดินหน้าประเทศไทย ด้วยการใส่หน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือ ไม่ประมาท การ์ดไม่ตก ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้ประเทศไทยสามารถเดินหน้าต่อไป
หลังจากนี้นะโควิด -19 จะดีขึ้นหรือว่าจะมีโรคอุบัติเกิดขึ้นมาใหม่ยังไงเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะอย่าลืมนำวิถีประชา
ครับ ครับ
12 ข้อมาใช้เพื่อลดการแพร่ระบาดด้วยค่ะ
แต่เมื่อวานก็มีประกาศใช่ไหมราชกิจจานุเบกษายกเลิกการสวมใส่หน้ากากอนามัยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ไม่บังคับนะครับแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยก็ต้องใส่ใจตัวเองนิดหนึ่งนะฮะดูแลตัวเองเหมือนที่เราสองคนดูแลคุณผู้ชมหรือว่าใส่ใจคุณผู้ชมนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ อ่า ค่ะ